พูดคุยกันถึงเรื่องของความพร้อมของการกลับมาเปิดสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะในพื้นที่ Walking Street กันนะคะ ถ้านับตอนนี้ก่อนวันที่หนึ่งณตอนนี้พร้อมหรือยังคะ
อ๋อครับพร้อมครับผู้ประกอบการพร้อมครับ
ค่ะ
ครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะในช่วงที่หลังสบคได้มีการประกาศแล้วนะคะว่าให้สามารถกลับมาเปิดให้บริการได้เสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการในพื้นที่ Walking Street กลับมาหาเรายังไงบ้างคะ
ก็ก็ทุกคนทุกคนในพื้นที่ตรงนี้ก็รอคอยฮะว่าให้รัฐบาลเปิดประเทศได้แล้วก็ให้เปิดผับบาร์นะครับสถานบันเทิงต่างๆในเมืองท่องเที่ยวของพัทยาได้นะครับก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีครับ
ค่ะก่อนหน้านั้นเคยมีปัญหาเรื่องของการตามแรงงานต่างๆที่จะต้องเข้ามาทำงานตอนนี้ตามกลับมาทันไหมคะหรือว่าบางส่วนเนี่ยเขาเริ่มดำเนินการกันแล้ว
อ๋อครับอ่าก็ตอนนี้ในพื้นที่ Walking Street ก็ได้เปิดดำเนินการอยู่ครับ ก็ก็ได้ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ค่ะ เป็นในลักษณะของการปรับใช่ไหมคะ
ส่วนส่วนด้านแรงด้านแรง ครับ ครับ
เป็นลักษณะของการปรับให้เป็นร้านอาหารเปิดโล่งใช่ไหมคะก่อนหน้านี้
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าในวันที่หนึ่งก็สามารถที่จะปรับไปเป็นแบบเดิมได้เลยเกี่ยวกับผับบาร์คาราโอเกะ
ครับ
มีอะไรที่ติดขัดหรือว่ามีปัญหาเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ก็เกี่ยวกับด้านช่วงเวลานะครับเพราะว่า สถานบันเทิงในพื้นที่ Walking Street มันรู้สึกว่าช่วงเวลาแค่เที่ยงคืนมันจะน้อยไปนะครับถ้าภาครัฐขยายเวลาสักตีสองนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่า
ค่ะ
นักท่องเที่ยวจะออกมามามาเดินช้อปปิ้งหรือว่ามา สถานบันเทิงก็ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มถ้าเที่ยงคืนเขาเขาก็ดื่มกินกันแค่สองชั่วโมงแล้วก็ผับบาร์ก็ปิดลงครับ
อืม ค่ะ ดูมันเหมือนยังไม่คุ้ม
ผมว่ามันก็ไม่ค่อยจะได้ประโยชน์เท่าไหร่ครับ
<laughs> ยังไม่คุ้มกับการที่เราจะเปิดประเทศใช่ไหมคะ
ครับใช่คือถ้าเปิดแล้วผมว่า เปิดเปิดไอในสถานบันเทิงอย่างถนน Walking Street เนี่ยมันเป็นแหล่งแหล่งบันเทิง ด้านอาหารและก็ผับบาร์ต่างๆนะครับถ้าเราเปิดให้มันเต็มรูปแบบนะครับคือ คือให้ช่วงเวลามันยืดออกไปมากกว่านั้นอาจจะสักตีสอง หรือหรือถ้าเป็นไปได้ผมว่าเปิดตีสี่ไปเลยเพราะเป็นเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเพราะนักท่องเที่ยวเขาจะได้มาใช้จ่ายมาดื่มกินกันนะครับเศรษฐกิจก็น่าจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ เอาความเป็นจริงนะตอนนี้ได้มีการพูดคุยหรือว่าเริ่มไปเจรจากับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือยังคะ
ผู้เกี่ยวข้องเขาเห็นด้วยอยู่แล้วฮะถ้าหากว่า ทางทางภาครัฐยืดเวลาให้มากกว่านี้ได้นะครับ อย่างปิดแค่เที่ยงคืนนี้ผมว่าเวลามันสั้นไปนิดนึงนะครับ
อืม
ถ้าสักตีสองตีสองนี่ก็โอเคครับใช้ได้
ค่ะ
ก็จะดีขึ้นนะครับ
ณตอนนี้นะคะเรื่องของนักท่องเที่ยวกลุ่มที่จะเข้ามาท่องเที่ยวเป็นหลักในในช่วงนี้ค่ะหลังจากที่เราเปิดผับบาร์ไปแล้วยังคงเป็นกลุ่มแถบทวีปเดิมประเทศเดิมหรือว่ามีการเปลี่ยนกลุ่มคะ
อ๋อตอนนี้จะเปลี่ยนกลุ่มไปมากเลยครับเพราะว่านักท่องนักท่องเที่ยวชาวจีนก็ก็ไม่มานะครับแล้วก็ทางยุโรปรัสเซียก็ไม่มานะครับตอนตอนนี้ก็จะมีชาวอินเดียเข้ามาในพื้นที่เยอะมาก
ค่ะ
ครับ
เหตุผลที่ช่วงนี้เป็นอินเดียเหตุผลที่ช่วงนี้เป็นชาวอินเดียเนื่องมาจากอะไรอะคะ
เป็นชาวอินเดียเยอะครับครับ ก็ เขาคงอยากมาเที่ยวสถานบันเทิงในเมืองพัทยามั้งครับ
ค่ะ เอาเงี้ยเอาตรงๆนะคะ ถามตรงๆว่า
ครับ
โอกาสในการเปิดผับบาร์คาราโอเกะเนี่ยได้ละ
ครับ
รัฐบาลให้ละ สบคให้ละ แต่ทีนี้ในส่วนของมาตรการในการคุมเข้มต่างๆ
ครับ
เผอิญถ้าเราทำตามแล้วมันติดอีก จะกลายเป็นว่าเราทำให้มีการติดเชื้ออีกหรือเปล่า
ผมว่าตรงนี้โควิดมันก็ตั้งสองสามปีแล้วนะครับผมว่ามันน่าจะปรับตัวอยู่กับมันให้ได้แหละครับ
ค่ะ
สิ่งสิ่งที่สิ่งที่สำคัญจริงๆคือผมว่าอยู่อยู่ที่ ทางสนามบินนะครับตอนที่เขาจะเข้าบ้านเราเนี่ยตรงตรงนั้นต้องตรวจเช็คเขาดีๆนะครับ
ค่ะ
ตรงไอ้ตรงนั้นจะเป็นด่านแรกนะครับที่รัฐบาลจะต้องตรวจตรวจเข้มตรงนั้นถ้าปล่อยเข้ามาแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็สถานบันเทิงเขาก็คุมอยู่แล้วฮะเขาเขาเขาก็ตรวจ เขาก็ตรวจอยู่ครับครับ
อืม ค่ะ แต่ทีนี้ผับบาร์เนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นสถานที่ปิดและสิ่งที่สำคัญคือเป็นร้านนั่งดื่มกิน เรื่องของผู้ที่เข้าไปใช้บริการจะเป็นในลักษณะของการถอดแมส
ครับ
ตรงนี้เรามั่นใจไหมใช่ไหมคะว่าเราสามารถที่จะคุมได้
คิดว่าคิดว่าน่าจะคุมได้นะ
โอเค
คิดว่าน่าจะคุมได้ครับ
<laughs> ต้องได้เพราะว่ามีการตรวจเอ ทีเคก่อนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับครับ
อือฮึค่ะ อยากให้ท่านนายกค่ะยืนยันกับผู้ใช้บริการแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะว่าตอนนี้ Walking Street นะคะพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวหนึ่งมิถุนายนนี้แล้วค่ะ
ครับ ครับครับก็อยากจะฝากไปถึงรัฐมนตรีการท่องเที่ยวนะครับอยากจะให้ช่วยประชาสัมพันธ์เมืองพัทยาสักนิดหนึ่งครับเพราะว่าส่วนมากผมเห็นข่าวก็ออกไปทางจังหวัดภูเก็ตเยอะนะครับประชาสัมพันธ์เยอะมาก
ค่ะ อ่า
รู้สึกว่าเมืองพัทยาจะขาดขาดขาดการเหลียวดูอะครับ
ค่ะ <laughs> ได้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางด้านคุณนฤทธิ์เพชรรัตน์นะคะนายกสมาคมผู้ประกอบการ
ครับผม
Walking Street และการท่องเที่ยวเมืองพัทยาขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
เอาละ ค่ะนี่ก็